น้องคะ
ค่ะอ๋อค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนอะคะ
อ๋อลุงชิดทำกับข้าวอยู่ในครัวค่ะ
ทำกับข้าว
ค่ะ
คุณพ่อไม่สบายไม่ใช่เหรอ
คุณพ่อคะให้พิมพ์ทำดีกว่าค่ะคุณพ่อไม่สบายอยู่นะคะมาค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร <laughs> ไม่สบายที่ไหนลูก <coughs> โอ้ พอดีขึ้นเยอะแล้วล่ะลูก กินยาเข้าไปสองเม็ดอยู่เลย
แต่คุณพ่อก็น่าจะพักผ่อนก่อนนะครับ ผมว่าให้ผมกับพิมพ์ช่วยทำดีกว่าครับ
อ๋อไม่เอา <coughs> พ่อเนี่ยไม่ชอบอยู่เฉย นะถ้าจะกิจอยากช่วยพ่อจริงๆอ่ะนู่นเลยไปเตรียมตักจิ้มน้ำพริกนู่นเลย <coughs> เออหนูพิมพ์ ตำน้ำพริกกะปิเป็นไหมลูก
ได้สิคะ
ดีเลยไปเลยลูก
ถ้างั้นไปตำน้ำพริกนะคะ
ครับ โอ้ ตำเบาๆหน่อยสิพิมพ์เดี๋ยวครกของคุณพ่อก็แตกหมดหรอก
ไม่รู้อะไรซะแล้วเจ้ากฤษ สมัยก่อนเนี่ยนะถ้าลูกสาวบ้านไหนโขลกน้ำพริกเสียงดังทีๆอย่างเงี้ยเขาจะรีบมาขอเป็นลูกสะใภ้เลยล่ะ
จริงเหรอครับ
จริงสิ
อย่างเงี้ยต้องให้แม่รีบไปขอแล้วมั้ง
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ โหอายอาย น้องนี่ดีใจใช่ป่ะ
โอ๊ย คุณกฤษคะไม่ได้ดีใจกับพริกมันเข้าตาพิมพ์อ่ะโอ๊ยแสบจังเลยอ่ะ
พิมพ์นี่
โอ๊ย
ค่อยๆล้างตานะครับคุณ